สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูมินิคูเปอร์เครื่อง เอ็น สิบสี่ สตาร์ทไม่ติด เจ้าของนึกว่าแบต on ก็พ่วงแบตแล้ว ก็ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เต๋าไปสตาร์ทให้หน่อย เข้าไปข้างใน ไม่ต้องสุดได้ฮะ แล้วอันนี้จะจุดเหรอวะ มันไม่ใกล้กาวเลย เอ้ย ต้องพ่วงก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเต๋า ต้องเสียบแบตก่อนวะ เดี๋ยวถ่ายแถวๆนี้หมอหญิง ว่ามันไฟมันจุดไหมอะไรเงี้ย ต้องไปพ่วงก่อนเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ยสี่หัวเทียนเนี้ย เดี๋ยวดูว่าไฟมันจุดไหมอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อ้าว
อ่ะสตาร์ท
อย่าคาดสุดๆอย่าคาดสุด
ดูสิ ไม่จุด จุดป่ะวะ มองไม่เห็นเลยว่ะ
ๆผมดูแล้ว
มองก่อน ไม่จุด ใช่ป่ะ ผมว่าผมมองแล้วมันไม่เห็นจุดว่ะ
ไม่จุดไม่จุดถ้าจุดมันยิงตับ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 เลยอ่ะ
ไม่จุด โอเค โอเคพ่ออ่ะสรุปก็คือกล่องไม่สั่งจุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไง กล่องเครื่องนะครับ รุ่นนี้มีจุดอ่อนตรงที่กล่องเครื่องอ่ะมันวางอยู่ใกล้ๆข้างๆเครื่องเลย และความร้อนมันสามารถแผ่เข้าไปได้ พอแผ่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีอาการทั้งรวนทั้งเสีย หรือบางทีก็กล่องไหม้เลย อาการของรุ่นนี้นะครับ ยอดฮิตเลยก็คือสตาร์ทไม่ติดทำยังไงก็ไม่ติด ให้เช็คง่ายๆ ก็คือลองดูหัวเทียนนะครับ ว่าไฟออกที่หัวเทียนไหม ถ้าไฟไม่ออกหัวเทียนก็ใช่เลย แล้วก็อาการสองสตาร์ทครั้งแรก ติดทุกอย่างปกติ แต่พอดับปุ๊บ สตาร์ทอีกทีจะไม่ติดแล้ว แล้วก็เสียงรีเลย์ดังแต๊ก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 อันนี้คืออาการที่สอง อาการที่สามสตาร์ทไม่ติดเลย ทำยังไงก็ไม่ติด แล้วก็มีกลิ่นเหม็นออกมาจากกล่องเครื่อง ก็คือกล่องไหม้ เคสนี้นี่หนักสุดก็คือต้องเปลี่ยน แต่เคสนี้เดี๋ยวเราเอากล่องกลับไปดูก่อน ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปเช็คดูโอเค ตอนนี้เราใส่กล่องเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลุ้นดูว่าจะสตาร์ทติดไหม เอาสตาร์ทติดแล้วนะครับ คันนี้ก็สรุป เราเอากล่องไปเช็คให้แล้วนะ ค่าที่เราเช็คอะครับมัน มันหลุดจากค่าเดิมไปเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดเคสนี้ ก็เลยจบเรียบร้อย ถ้าคันไหนที่อาการเป็นแบบนี้อีกสตาร์ทไม่ติดให้ลองดูหัวเทียน ลองดูว่าไฟออกหัวเทียนไหม ถ้าไม่ออกก็สันนิษฐานได้เลยร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นที่กล่องเครื่องสำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะครับ ก็ส่ง fault มาที่ผมได้เลย แล้วเดี๋ยวผมดูให้ว่ามันใช่ไหม แล้วก็บอกอาการคร่าวๆ พวกนี้ด้วย สำหรับคนที่ถามเรื่องการรับประกันนะครับ มีสอง option เกรดธรรมดา ทางเราก็จะรับประกันอยู่ที่ปีหนึ่ง แต่สำหรับบ้านเราร้อนกว่าเมืองนอกเขาทางเรามีอุปกรณ์เกรดพรีเมียมกว่าเดิม สามารถทนอุณหภูมิอะไรพวกนี้เหมาะสมกับ สภาพอากาศบ้านเรา มันจะอยู่ได้นานกว่าเดิม อุปกรณ์เกรดพรีเมียม ถ้าใช้ option นี้ทางเราก็จะรับประกันให้ สอง ปี โอเค ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าจะเป็นรถรุ่นไหนไปแล้วครับ อะไรวะจะคุยแล้วลืม